เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับ เรื่องที่จะไม่ทุกข์ไม่มี พระพุทธองค์ตรัสว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความทุกข์นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีความทุกข์ปัญหามันก็เกิดอุปสรรคมันก็มาก แตกต่างกันไปตามเหตุตามปัจจัย ทุกข์มากทุกข์น้อยนะครับ อยู่ที่เหตุปัจจัยของแต่ละท่านซึ่งไม่เหมือนกัน หลายท่านอยู่ในที่ทำงาน อยู่ในครอบครัว ทัศนคติมุมมองอะไรต่างๆ แตกต่างกัน ด้วยความที่ไม่เข้าใจ ก็เกิดการแตกแยกทะเลาะเบาะแว้ง เป็นศัตรูกันก็มี ล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์นะครับ และก็ทุกข์ที่วิกฤตสำหรับชีวิต บ้านก็จน ถนนก็พัง สตังก็หมด รถก็เสีย เมียก็หนี เป็นหนี้ท่วมหัว เจ้าผัวก็ไม่เอาถ่าน การงานก็ไม่ก้าวหน้า ผู้บังคับบัญชาก็รังแก โอ้ ชีวิตมีแต่แย่กับแย่ ไปหาผู้ที่ทำนายทายทักก็บอกให้เปลี่ยนแล้วก็เชื่อ ก็เปลี่ยนชื่อบ้าง เปลี่ยนนามสกุลบ้าง เปลี่ยนที่หลับที่นอน เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนที่ทำงาน ทั้งหลายทั้งมวลสารพัดที่จะเปลี่ยน แต่ชีวิตก็ไม่ดีขึ้น คติในทางพระพุทธศาสนาทรงสอนว่าวิธีเปลี่ยนที่ดีที่สุดก็คือเปลี่ยนความคิดนะครับ เปลี่ยนความคิดชีวิตก็จะเปลี่ยน ก็คือเปลี่ยนความคิดและสาธิตวิธีทำ คิดใหม่ทำใหม่พูดใหม่นั่นเอง แล้วชีวิตจะดีขึ้น คุณภูวดลภูภัทรโยธิน ได้รจนากวีวิธีเปลี่ยนเอาไว้อย่างน่าคิดนะครับ ความว่าเปลี่ยนความร้ายเป็นความรักดีนักแท้ เปลี่ยนความแย่เป็นรอยยิ้มอิ่มสุขสันต์ เปลี่ยนความชังเป็นความชอบมอบแก่กัน เปลี่ยนความรั้นเป็นรอบคอบสอบถามคน เปลี่ยนความชั่วเป็นความดีมีโอกาส เปลี่ยนความพลาดเป็นความพร้อมเพิ่มเหตุผล เปลี่ยนใจร้อนเป็นใจเย็นบำเพ็ญตน และเปลี่ยนมืดมนเป็นสว่างทางเจริญ เรามาช่วยกันเปลี่ยนอย่างนี้ครับ ชีวิตเราจะดีขึ้น